ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Yamaha นะครับรุ่น FG-301 นะครับตัวนี้ก็เป็นงาน Made Japan ครับปีผลิตประมาณปี 1976 นะครับ แล้วก็สเปคมันเป็น all laminate ครับ back side เป็น rosewood นะครับเป็นไม้หลัง3ชิ้นครับสภาพ โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับรอยน้อยนะครับ ไม่น่าอาจจะมีรอยสะกิดบ้างเป็น spruce นะครับมีริ้วรอยตรงนี้หน่อยนะครับ ตรงช่วงนี้นะครับ pickguard ลายกาสวยงามครับ fingerboard rosewood bridge rosewood นะครับ เฟก็สึกบ้าง ทำการใช้งานหน่อยนะครับ โลโก้ก็ชัดเจนนะครับฝาปิดทัศน์ด้านบนเป็นไม้นะครับ อันนี้นะครับลูกบิดก็เป็นปั๊ม Yamaha Japan นะครับ คอก็เป็นมอฮอกานีครับไม้หลังสวยงามครับแต่ก็ยังเงาอยู่นะครับ เปลี่ยนสายใหม่เบอร์ 11 ครับ touching อยู่มา 2.7 ได้ครับ saddle ก็ยังเหลือปรับแต่งได้อีกเยอะเลยนะครับ bridge หนานะครับ touching ต่ำเล่นง่ายนะครับ ลองฟังเสียง strum กับ pick ดูนะครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Yamaha FG-301 นะครับไม้หลัง 3 ชิ้นนะครับ เป็นงาน Made Japan ครับ ปีผลิตก็ 1976 นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 30,000 เยนนะครับ ขอบคุณครับ